ช่องข้าวปั้นข้าวตัง ทีวี สวัสดีครับเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเห็นไหมครับผมใส่เสื้อปิกาชาแล้วนะครับผมไปซื้อมาไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจแล้วครับ ตอนนี้ไวรัสคาโบราน่ากำลังระบาดอยู่นะครับอย่าลืมอยู่บ้านออกไปไหนลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ โอเคเกมนี้เป็นจำลองการ ฆ่ากันนะครับ โอเค เฮ้ยไปเถอะ แบบนี้ให้เราฆ่าคนแบบนี้นะครับ ไว้ก็โจคนนี้มีเลื่อย แต่ว่าแปลว่าคนนี้เจอเจสันวอเฮีย นะครับ โอเคผมเอาดักเดียวครับเพราะว่าฟันรัว แป๊บนึงนะครับผมล้ม เชี่ย น้องเขาล้มแต่ว่าเลือดเขายังอยู่ให้เรากดตรงนี้นะครับไม่กติ กดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ผมไม่บอกก็ได้นะครับกดตรงเขาเป็นว่าลูกคิวเพื่อการเตะนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมสีขาวๆตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะใช้ C นะครับปิ้ง ทำไมคนนี้เหมือนพี่บอสเลยใช่ไหมครับทำไมคนนี้เหมือนช่องพี่บอสเลยนะครับ ไม่เหมือนช่องพี่บอสเลย ใช่เหมือนช่องพี่บอสจริงๆเลยนะครับ พูดจริงเหมือนช่องพี่บอสเลยนะครับ เอาครับอาดีเอาผมเลือกขวาน มา ไม้จามหัวสักหน่อย รับว้าว โอ้ดูหัวขาดเลยนะครับคุณผู้ชม หัวขาดเลยนะครับคุณผู้ชมเราเลยดีเลื่อยผมใช้ไม่ได้ผมเพราะว่าผมไม่ได้เติมนะครับผมได้แต่อันนี้เชอะเชอะเชอะโอ้ย ผมโดนเผา อันนี้มันโดนแล้วมันไฟไหม้เหรอครับ ใคร ก็รู้ก็บอกกันด้วยนะครับว่าอันนี้โดนแล้วไฟไหม้จริงหรือเปล่าไอ้ตัวหนึ่งผมเจอ airdrop นะครับ เจอ airdrop เก็บคลิกนะครับกดคลิก แต่ผมไม่รู้ว่ากดตรงไหนนะ ผมก็กดคลิกแล้วแต่มันไม่ได้ งั้นเราควรทำไง อ้าวเกมเด้ง งั้นขอตัดต่อก็แล้วกัน โอเคครับเรากลับมาอีกครั้งแล้วผมก็ฆ่าคนได้2 คนเลยนะครับตุ้มเตะคนนึงไปเลย ผมลืมบอกตรงนี้มีที่รับด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ เฮ้ เห็นไหมครับตรงนี้มีที่รับ อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะมีเสียงเข้าตังเล่นแอป TikTok ก็ได้นะครับ แต่ผมเจอคนเชาะเชาะ headshot ผมไปฆ่าเขาผมได้ไล่ตามฆ่าเขา ตุ้มระเบิดตุ้ม อะไร วันนี้สงครามโลกครั้งที่3สงครามโลกครั้งที่3ผมแตก เอามาเล่นมาเอามา เฮ้ยผมเจอคนเดินค้าง เฮ้ยผมไม่ได้เลือกแอคนะ ผมไม่ได้เลือกขวานะแล้วใครแอคใครเบื่อสงสัยแม่งเผลอกดไปโดนนะครับเฮ้ยผมเจอ airdrop โอเคผมเก็บได้แล้วครับได้อะไร อันแรกได้ปืนแจ๋วแจ๋วแจ๋วเป็นอาวุธที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ดีละนะครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีวิ่งหนีวิ่ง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  บุคคลที่สามบุคคลที่ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อะไรอันนี้อะไรเนี่ยเขาไปปรับที่หลังก็เดินเลย เราไม่จะใช้แอคเราจะใช้ปืน โอเค มาปังเอาผมแตก ผมแตกตายแล้วคอหักเลยนะครับ นึงค่ะหน้าจอขายไม่ได้ โอเคผมเลือกอาวุธนี้เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยมันได้ปาระเบิดตุ้ม นี่ตอนใครยืนครับผมว่าจะวาง C4 นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่อ C4 หรือเปล่า แต่ว่าผมเจอคน เอาผมใส่ผมหนีไปแล้ว รีบ ผมต้องรีบหนี ปิง โอ้ โห คนนั้นกระเด็นลงน้ำเลยนะครับ คนนั้นกระเด็นลงน้ำเลย หลบมากเลย เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยนะเก็ต ผมระวัง CG ผมจะรถก็จะหลอกล่อคนมาตรงนี้ เฮ้ยนายมาตรงนี้หน่อยไม่ คนนั้นไม่ตายแต่ผมตายแทน ตายท่าสวยด้วย เฮ้ยผมเจอคนเป็นหนูทดลอง วางก็เหลือ แล้วทำไมผมฟันไม่ได้ผมมือขาดอยู่ ใครจะมาซื้อเสื้อผมก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับ เสื้อผมเดี๋ยวผมซื้อทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างครับ เสื้อพี่กระชาแล้วก็นี้ แล้วก็หน้านี้นะครับ แล้วก็ไทยนี้ด้วยนะครับอย่าลืมมาซื้อด้วยกันด้วย อย่าลืมมาซื้อด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปฆ่าคน map ที่2จะเป็น map Build A Boat นะครับ ผมจะเขียนไปแบบนี้ชื่อเกมผมจะเขียนไปแบบนี้ครับเล่น map ฆ่ากันแล้วก็ ทับ Build A Boat 2เล่น Build A Boat กับนน ทับ ภาค2นะครับผมได้พิมพ์ไปเนี้ย ผมเจอคนเชี่ย อู้เจ็บจะตายวิ่งหนีก่อน ไม่ทัน ผมล้มแต่ผมไม่ตายนะครับ แล้วคนนี้มาเตะผม คนนี้มาเตะผม เตะไข่ด้วยนะครับ เตะไข่ด้วย เป็นหนึ่งเวลา เตะไข่ด้วยนะครับ โอเคโอเคโอเค ฆ่าคนได้ฆ่าคนได้ ป้องกันป้องกันป้องกัน แบบนี้นะ โอเคผมตาย เมื่อกี้ผมตาย นะครับ วิ่งผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ วิ่ง ใช้กรงได้ปะตัดคอทิ้งเลย หวัดดีหวัดดีคุณผู้ชาย ผมเจอ airdrop เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นร่มตรงนี้ไหมครับ เจอ airdrop คน สอง เมื่อกี้กับข้างเขาได้แล้วนะครับ โอเค เราไป เริ่ม map ต่อไปกันเลยนะครับ เราไปเริ่ม map ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map Build A Boat นะครับ ผมคือสายโหดแล้วนะครับผมว่าดูก่อน เห็นไหม ผมมีไอพ่นแดงแล้วก็อันนี้เอาไว้บินนะครับ ผมได้อัดไว้ตอนผมมาเล่น Build A Boat ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยอัดไหม ผมน่าจะไม่เคยอัดมั้ง แต่ผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ มันนึงผมเคยอัดคลิปหนึ่ง ที่ผมเล่นกับนนท์นะครับ มันเป็นแบบว่าคลิปเล่น Build A Boat กับนนท์อย่าลืมไปดูลิงก์อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ1 2 3คนนั้นทำเป็นเครื่องบินนะครับ ผมจะทำเป็นเครื่องบินนะครับ โอเคหนึ่ง แป๊บนึงหน้าจอผมหาไม่ได้ หนึ่งอันที่หนึ่งอันที่สอง ไม่ใช่อันที่สาม อันที่สามต่อไว้ตรงไหนดี อันที่สองต่อไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ถึงจะบังคับเครื่องบินได้ต้องใช้บังคับคนขับ ต้องใช้เก้าอี้นักบินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย กดไปก็กดเรือตรงเรือทางซ้ายนะครับเดี๋ยวผมค่อยบอกตอนผมมาถึงกล่องเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ปีนมาถึงตรงนี้แล้ว ด่านที่หนึ่งเป็นด่านนะผมคิดว่าน่าจะเป็นด่านฐานนะครับ ด่านที่สองจะเป็นด่านป่านะครับ ด่านที่สามจะเป็นด่านธรรมชาตินะครับ ด่านที่สามจะเป็น ด่านที่สองจะเป็นไม่ใช่ด่านที่สามจะเป็นด่านฟันเฟืองแล้วก็มีหิน นะครับ ด่านที่สี่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ด่านที่สี่จะเป็นด่านเห็ด แล้วก็มีหิ่งห้อย แล้วก็มีหินนั่นแล้วก็มีหินนะครับ ว้าย บินไปเลยบินไปเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ยังหนีได้ โอ้โหมันตกอยู่ตรงนั้น เห็นไหมนะครับมันตกอยู่ตรงนั้นอู้ ด่านเห็ดอีกแล้วเหรอ ไม่ได้แต่ว่ามันมีด่านเห็ดทั้งสองอัน ได้เงิน38 บาทนะครับ วิธีกดไปก็กดตรงนี้นะครับ วิธีกดไปก็กดตรงนี้ ปิงวิธีกดไปก็กดตรงนี้นะครับ โอเคง่ายๆนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาทำเรือกันนะครับ โอเคบอกขอทำเรือก่อนนะครับ โอเคผมคิดเรือได้แล้วนะครับ นี่คือเรือปักนะครับก่อนอื่นกดที่รูปบวกตรงนี้นะครับ กดที่รูปบวกตรงนี้ อุ๊บบวกตรงนี้นะครับ เม็ดเล็กตรงนี้ กดติ๊กข้างบนออกนะครับ กดติ๊กข้างบนออก แล้วก็ให้เราวางเก้าอี้ไป แล้วก็บล็อกกาวใครไม่มีบล็อกกาวก็ซื้อได้เลยนะครับ ใครไม่มีบล็อกกาวก็ซื้อได้เลย หรือว่ามีไหม มันจะมีอีเวนต์ให้ซื้อด้วยนะครับ บางอันมันก็ให้ซื้อแต่ว่ามันไม่มีเห็นไหมตรงรูปเวลาตรงนี้มันจะ มาสุ่มหรือว่า สุ่มมาจากการที่เราได้นั่นขายแก้วแต่ว่ากิจกรรมขายอีสเตอร์นั้น มันปิดไปแล้วนะครับ หรือว่า เราจะได้มาจากมินิเกมกาวนี้ได้นะครับ เล่นปุ๊บจะได้กาว ผมไม่แน่ใจว่าได้กาวจริงหรือเปล่าที่จริงผมก็เคยเล่นนะครับ นี่ครับอีเวนต์กาว อีเวนต์กาวไม่รู้ว่ามันได้กาวจริงหรือเปล่านะครับ นี่อ่ะอีเวนต์กาว อีเวนต์กาวก็ได้มาแล้วนะครับ ผมมีบล็อกกาว65 อันนะครับ วางบล็อกกาวตรงเก้าอี้ให้มันตรงๆกันแล้วก็วางบล็อกอันนี้ครับผมไม่รู้ว่ามันคือบล็อกอะไรว่าผมให้ชื่อว่าบล็อกหมุนก็แล้วกันนะครับให้เราวางไว้ตรงนี้ แบบหนึ่งนะแก๊ปปิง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 ขอเล่นแป๊บหนึ่งปิงปิงปิง โอเคเสร็จแล้วต่อไปให้เรากินลูกอมมาจะเร็วกว่านี้ใครไม่มีลูกอมก็ ไม่เป็นไรนะครับต่อไปเราก็ไปเลยกดกระโดดรัวๆนะครับเพื่อเป็นการปล่อย แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ไปทำแบบนี้เลย ดึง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  โอเคหรือว่าเราเปลี่ยนเป็นบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะครับมันจะง่ายกว่านะครับ ผมเล่นในโทรศัพท์ก็เลยทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้กระโดดแล้วปึ้ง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  โอเคผมเล่นในบุคคลที่สามดีกว่า โอเคโอเคโอเค ใครไม่มีลูกอมก็ซวยหน่อยนะครับ เป็นนึงผมข้ามสีแดงก่อน มาได้ว่าได้เงินนะครับปิงได้เงินแล้ว โอเคด่านนี้ต้องยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีอันนี้ แต่นี้ก็ยากนิดอันนี้ก็ยากเพราะว่ายิงปืนใหญ่มาใส่เรานะครับด่านนี้เป็นด่านน้ำผึ้ง มันจะมีนี้ให้เรารีบไป no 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 และอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะคะเข้ากลุ่มปุ๊บจะได้เลือดเยอะมาเยอะ มากเลยนะครับ เอือ เอีย ไม่เหลือซากเลยครับ โอเคคลิปแค่นี้มีเพียงพอแค่นี้ครับงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย